สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เรามาเรียนเรื่องการสร้างโจทย์ปัญหาคณิตศาสตร์กันนะคะ นักเรียนได้เรียนเรื่องการแก้โจทย์ปัญหาคณิตศาสตร์มาแล้วนะคะโจทย์ปัญหามันจะต้องประกอบด้วยสองส่วนใช่ไหมคะนักเรียน อันดับแรกคือส่วนที่โจทย์กำหนดมาให้ และส่วนที่สองจะเป็นส่วนที่เป็นคำถามใช่ไหมคะ นักเรียนมาดูตัวอย่างนะคะว่าเขาให้เขียนคำถามเพื่อให้หาคำตอบด้วยการบวก และให้หาคำตอบด้วยนะคะตัวอย่างข้อนี้ เขากำหนดมาให้ว่าโรงเรียนแห่งหนึ่งมีนักเรียนชาย หนึ่งพันแปดร้อย คนมีนักเรียนหญิงมากกว่านักเรียนชาย สี่ร้อยเจ็ดสิบ คน เขาให้มาแค่นี้มันยังไม่เป็นโจทย์ปัญหาใช่ไหมคะเพราะอะไรเพราะมันยังไม่มีครบทั้งสองส่วน สิ่งที่เขากำหนดมาให้มีอยู่แค่นี้นี่คือส่วนที่กำหนดให้ใช่ไหมคะว่าโรงเรียนแห่งหนึ่งมีนักเรียนจะมีนักเรียนชายอยู่ หนึ่งพันแปดร้อย คนมีนักเรียนหญิงมากกว่านักเรียนชาย สี่ร้อยเจ็ดสิบ คนแต่เรายังไม่ทราบเลยใช่ไหมคะว่าโรงเรียนแห่งนี้มีนักเรียนหญิงกี่คนเราก็เติมส่วนที่เป็นคำถามเข้าไปจึงจะเป็นโจทย์ปัญหาใช่ไหมคะดังนั้นข้อนี้เราจะถามว่า มีนักเรียนโรงเรียนแห่งนี้มีนักเรียนหญิงกี่คนก็ทำด้วยประโยคการบวก ใช่ไหมคะเป็นโจทย์ปัญหาการบวกนะคะเราก็เขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบออกมา แต่ถ้ายากขึ้นไปกว่านั้นอีกนักเรียนสามารถสร้างเป็นโจทย์ปัญหาบวกลบและคนได้ โดยที่นักเรียนถามว่า โรงเรียนแห่งนี้มีนักเรียนทั้งหมดกี่คน นั่นคือเป็นโจทย์ปัญหาบวกลบและคนใช่ไหมคะต้องคิดสองขั้นตอนขั้นตอนแรกเรารู้แล้วว่ามีนักเรียนชาย หนึ่งพันแปดร้อย คน และมีนักเรียนหญิงมากกว่านักเรียนชายอยู่ สี่ร้อยเจ็ดสิบ คนขั้นตอนแรกเราต้องหานักเรียนหญิงออกมาก่อน นะคะแล้วขั้นตอนที่สองเราเอานักเรียนหญิงกับนักเรียนชายมาบวกกันจึงจะเป็นนักเรียนทั้งหมดทั้งโรงเรียนอันนี้คือขั้นตอนที่ยากขึ้นเป็นโจทย์ปัญหารับบวกลบละคนนะคะแต่ ข้อนี้ก็ให้สร้างเป็นโจทย์ปัญหาการบวกนะคะดังนั้น นักเรียนก็เขียนโจทย์ เป็นคำถามต่อไปว่าโรงเรียนแห่งนี้ มีนักเรียนหญิงทั้งหมดกี่คน ในส่วนที่ขีดเส้นใต้ตรงนี้ก็คือเป็นส่วนที่เป็นคำถามใช่ไหมคะ นักเรียนก็สามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า หนึ่งพันแปดร้อย บวกด้วย ผู้หญิงมากกว่านักเรียน นักเรียนหญิงมากกว่านักเรียนชายอยู่ทั้งหมด สี่ร้อยเจ็ดสิบ คน ก็บวกด้วย สี่ร้อยเจ็ดสิบ เท่ากับเท่าไหร่หาคำตอบออกมานะคะ ตอบโรงเรียนแห่งนี้มีนักเรียนหญิงทั้งหมดกี่คน ศูนย์บวกศูนย์ เป็นศูนย์ เจ็ดบวกศูนย์เป็น เจ็ด สี่บวกแปดเป็นสิบสอง ตั้งสอง ทดหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง ดังนั้นโรงเรียนแห่งนี้มีนักเรียนทั้งหมด สองพันสองร้อยเจ็ดสิบ แล้วหน่วยก็เป็นคน อ่ะ ให้นักเรียนฝึกสร้างโจทย์ปัญหา การบวกหนึ่งข้อและโจทย์ปัญหาการลบหนึ่งข้อนะคะ ให้ทำลงสมุดโดยกำหนดสถานการณ์เองนะคะ แล้วส่งครูมาทางไลน์นะคะ หรือถ้าผู้ปกครองยังไปทำงานอยู่ ไม่มีโทรศัพท์ นักเรียนกลับมาผู้ปกครองกลับมาจากทำงานนักเรียนส่งตอนเย็นก็ได้นะคะ อ่าวันนี้มีแค่นี้นะคะ ให้นักเรียนสร้างโจทย์ปัญหาการบวกหนึ่งข้อ โจทย์ปัญหาการลบหนึ่งข้อนะคะ สวัสดีค่ะ